ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลงตัวชี้วัดตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 1 ปีครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน นายสิทธิชัย สารมาศ ประธานกรรมการ นายสนอง แสงงาม ผู้ทรงคุณวุฒิ นางสิริรัตน์ สิงหกุล กรรมการและเลขานุการ นางสาวธนิดา สุวพานิช ผู้ช่วยเลขานุการ ประวัติส่วนตัว นายบัญชา พรหมทา เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันอายุ 41 ปี ระดับการศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนไตรมิตร อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ ปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา เริ่มเข้ารับราชการเมื่อพ.ศ. 2556 ปัจจุบันอายุราชการ 10 ปี ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านหนองม้า โรงเรียนบ้านหนองม้า ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 หมู่บ้านหนองม้า ตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองม้ามีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 7 ท่าน และนักเรียนจำนวน 40 คน ผลการปฏิบัติงานตามภาระงานและผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา
องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองม้า จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนประจำปี 2567 ถึง 2571 แผนปฏิบัติการประจำปี มาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพและบริบทของสถานศึกษา และดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ วัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ นำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยมีการพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน และครูผู้สอนใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งในและนอกสถานที่ เน้นการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดีของชาวพุทธ มีการนิเทศการสอนของครู และรับการนิเทศจากภายนอก เพื่อนำผลการเรียนไปปรับปรุงและพัฒนา ซึ่งโรงเรียนขับเคลื่อนการอ่านออกเขียนได้ให้กับผู้เรียนในทุกระดับชั้น โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา เพื่อดำเนินการแก้ไขได้อย่างตรงจุด ส่งเสริมให้มีการนำความรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน โดยมีผลการทดสอบระดับชาติ RT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.5 ผลการทดสอบระดับชาติ NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 36.4 ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เฉลี่ย 4 กลุ่มสาระ 48.81 ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านหนองม้าอย่างชัดเจน โดยมอบหมายงานตามความถนัดและความสามารถของบุคคล ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรม และนำองค์ความรู้มาบูรณาการ ถ่ายทอดให้แก่ผู้เรียน มีการอบรมผู้เรียนในช่วงเช้าและช่วงกลางวันก่อนเข้าห้องเรียน ให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการพัฒนาตนเอง การมีจิตสาธารณะ การรู้จักช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้กับผู้เรียน โดยผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อปรึกษาหารือและหาแนวทางแก้ไขปัญหา จัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน และมอบทุนการศึกษาให้ผู้เรียนได้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม เข้าร่วมการประชุมกับชุมชนบ้านหนองม้า เพื่อปรึกษาหารือและหาข้อสรุปในการดำเนินงาน ให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ จัดหาซ่อมแซมกล้องวงจรปิดของสถานศึกษา ตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา และปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ ตามโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองม้า ขอรับการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการมีคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดกับผู้เรียน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ลงเพจ Facebook ของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ได้ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เพื่อความสวยงาม ความเป็นระเบียบ และความน่าอยู่ องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการภายในสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายสถานศึกษาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ร่วมกิจกรรมกับชุมชนตามโอกาส และชุมชนมีส่วนร่วมในการปรับปรุงภูมิทัศน์และดูแลความปลอดภัยภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เข้าร่วมอบรมโครงการต่างๆ พัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการบริหารงาน มีการจัดทำ PLC แบ่งปันแนวคิดเพื่อพัฒนาแนวทางการสอน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้ครูได้พัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผลจากการพัฒนางานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา รางวัลผลงานด้านการพัฒนาตนเอง นายบัญชาพรหมทา ได้รับรางวัล 10,000 นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 14 รางวัลครุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2566 จากสพป.ศรีสะเกษเขต 2 ผ่านการอบรม ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2566 จากสพป.ศรีสะเกษเขต 2 รางวัล 10,000 นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีประเภทครูผู้สอนระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2566 จากเขตตรวจราชการที่ 14 เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผ่านการอบรมพัฒนาตนเองระดับโมดูล 1 และ 2 ด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองม้าเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายที่ 15 โพธิ์ศรีสุวรรณ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองม้าได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ได้พัฒนาทักษะ วิชาการ วิชาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ และการแสดง นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน และมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และได้รับพัฒนาองค์ความรู้ มีความตื่นตัวในการค้นคว้าหาความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ อยู่เสมอ โรงเรียนบ้านหนองม้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตามข้อตกลงตัวชี้วัด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ